พวกเราล้วนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น พวกเราเป็นเนื้อธาตุบริสุทธิ์เสมอกันเลยเป็นพี่เป็นน้องกัน จิตของพวกเรานะเป็นเนื้อธาตุบริสุทธิ์เท่ากันเลย แต่เนื่องด้วยว่า จิตของพวกเรานั้นได้แตกออกมาจากต้นธาตุคือจักรวาลธาตุตั้งแต่แรกเริ่มเป็นอนุธาตุพวกเราคืออนุธาตุชีวิตที่แตกออกมานะ แล้วก็กระจายออกไปเกาะภาชนะน้อยใหญ่ เพื่อเรียนรู้ พวกเรามีความไม่รู้เป็นฐานก็คือตัวจิตของพวกเราเนื้อจิต เนื้อธาตุบริสุทธิ์นี้เขาเป็นเนื้อธาตุที่ขาดองค์ความรู้ เหมือนฮาร์ดดิสก์เปล่าๆที่พร้อมที่จะบันทึก database ข้อมูลลงไปในนั้นแต่ไม่มีแค่องค์ความรู้แค่นั้นเองเข้าใจนะเขาบริสุทธิ์อยู่แล้วฮาร์ดดิสก์เนี่ยแต่ขาดแค่ความรู้เข้าใจนะจิตเราเป็นอย่างนั้นเลยเป็นธาตุที่บริสุทธิ์มากขาดแค่องค์ความรู้คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ ทีนี้ จึงได้เริ่ม แตกตัวออกมาณจุดเริ่มต้นนั้นออกเรียนรู้กัน อนุธาตุของทุกดวงจิตนับไม่ได้ infinity เลยนะ เริ่มไปเกาะในวัตถุธาตุในดาวดวงแรกที่เริ่มเกิดขึ้นมาในจักรวาล แล้วพวกเราก็ไปได้ภาชนะเป็นสัตว์เซลล์เดียวมาแต่แรกเริ่มวิวัฒนาการพวกเราเปลี่ยนร่างกายมาเป็นอนันต์เลยนะ infinity เลยเราเป็นมาหมดทุกอย่าง เรามีลูกโอ้ยนับไม่ถ้วนเป็น infinity เรามี พ่อแม่นับไม่ได้เลยพ่อแม่เราเรา เคยเป็นพี่เป็นน้องคือเราพวกเราเป็นเนื้อธาตุอันหนึ่งอันเดียวกัน เรียกว่าเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่แรกเริ่มแต่เนื่องด้วยว่าพวกเราแตกแยกไปเพื่อไปเรียนรู้หา องค์ความรู้แห่งปัญญาต่างดวงจิตต่างก็ไปเรียนรู้ นึกออกนะเมื่อไปเรียนรู้ ก็เกิดองค์ความรู้ในแต่ละลักษณะแตกต่างกัน ดวงจิตบางดวงเกิดเป็นแต่สัตว์ แล้วเป็นสัตว์ดุร้ายเกิดมาเป็นแต่สัตว์ดุร้ายอยู่ตลอดไม่มีอุปนิสัยที่จะ คลายออกจากความร้อนตรงนั้นได้เลย ดวงจิตบางดวงไปเกิดเป็นสัตว์ที่มี แต่การหนีอยู่ตลอดเวลา จึงมีอุปนิสัยที่ชอบหนีอยู่ตลอดเวลา ดวงจิตบางดวงไปเกิดเป็นสัตว์ที่ ชอบอยู่ความกับธรรมชาติ ก็มีอุปนิสัยที่ชอบธรรมชาติ จิตบางดวงไปได้ภาชนะที่ชอบ พิจารณา เห็นอะไรก็ชอบพิจารณาทุกอย่างไปหมดเลย ชอบจำชอบพิจารณา เรื่องราวต่างๆอยู่ตลอดก็มีอุปนิสัยในการพิจารณา พวกเราเข้าใจเนาะ การที่ได้เกิดมาแต่ละครั้งมันจะสั่งสมอุปนิสัย เป็น คุณลักษณะแห่งจิต ที่มันฝังลึกอยู่ในเนื้อจิตเรา แยกย่อยออกมาเป็นแต่ละดวงจิตมหาศาลมากแต่ละดวงจิตมีคุณลักษณะถึงไม่เหมือนกันคุณลักษณะแห่ง แห่งอุปนิสัยจิตไม่เหมือนกันนั่นเอง ทีนี้พอมาเป็นมนุษย์ ก็มีอุปนิสัยบางคนไม่ชอบธรรมะเลยพอได้ยินธรรมะนี่แทบจะเขวี้ยงทิ้งเลย ด่าโกรธเกลียดด่าทอ คนที่ฟังธรรมด้วยอุปนิสัยแบบนี้พวกเราว่า จิตเขาจะเป็นแบบไหน จิตเขาจะมีแต่ความมืดบอดทำอะไรก็ไม่เจริญถูกไหม เมื่อเห็นใครพูดธรรมะดีๆเป็นไปเพื่อการปล่อยวางไม่ยึดว่าเป็นเราว่าเป็นของของเราคนเหล่านี้จิตดวงเหล่านี้จะเกลียดคนที่พูดธรรมะแบบนี้มาก จะด่าทอเข็นฆ่าทำลายผู้ที่มาแสดงธรรมแบบนี้จิตของเขาเป็นแบบไหนพวกเรารู้ไหม เขาจะมืดบอด ถูกไหม จักษุญาณจะมืดบอดและมีวิบากหนักมาก พวกเราจะเรียกเขาว่าบัวกลุ่มไหนก็แล้วแต่พวกเราแต่ประเด็นคือจิตแต่ละดวงมีอุปนิสัยแตกต่างกันและเหตุปัจจัยการเกิดมาในภาชนะต่างๆก็ไม่เหมือนกันบางครั้งเราไปเกิดในภาชนะของหมู่โจร เราก็มีอุปนิสัยเป็นเหมือนโจรนั่นแหละ บางครั้งเราไปเกิดในครอบครัวที่มีแต่ความ ทะเลาะเบาะแว้ง ด่าทอใช้อารมณ์รุนแรงตลอดเราก็มีอุปนิสัยอย่างนั้นแหละ พวกเราเข้าใจไหมมันถูกสั่งสมในแต่ละครั้งที่พวกเราได้เกี่ยวข้องกันและกันผูกมัดผูกพันแล้วก็สืบทอดอุปนิสัยกันและกัน นี่คือจิตที่มาอาศัยภาชนะแล้วก็หลงยึดในอาการปรุงแต่งนั่นเองนะ ทีนี้จึงเกิดลักษณะแห่งจิตแต่ละดวงแตกต่างกันมาก จนวันหนึ่งพวกเราทุกข์มากพวกเราจะ มาอยู่ในภาชนะอุปนิสัยยังไงก็ช่างเถอะ แต่ประเด็นก็คือพวกเราจะทุกข์ พวกเราหนีไม่พ้นทุกข์ ใช่หรือไม่ พระพุทธเจ้าจึงได้บอกว่าน้ำตาของพวกเรามันมากมายิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสามรวมกันเสียอีก พวกเราเห็นความทุกข์ไหม ถ้าพวกเราย้อนอดีตไปดูอดีตพวกเราได้พวกเราจะเห็น แต่ละชาติที่พวกเราเกิดมาเพื่อตายเปล่านั้นมีแต่น้ำตาทั้งนั้นเลย แล้วพวกเราจะสลดสังเวช มันเป็นเรื่องจริงที่รู้ได้ด้วยญาณทัศนะ อ่ะทีนี้เมื่อพวกเราได้เจอทุกข์มากๆพวกเราก็แสวงหาธรรมจากปราชญ์ผู้ที่ท่านมาชี้ให้พวกเราได้แจ้งถูกไหม พวกเราทุกข์มากพวกเราอยากจะทิ้งอยากจะคลายอยากจะวางทุกอย่างบนโลกใบนี้มีสัจธาตุที่ถูกตั้งขึ้นมาเพราะอยากจะพ้น อุปนิสัยแบบนี้ปรารถนาอย่างเดียวคือพ้นไม่เอาแล้วไม่ยึดอะไรแล้วเป็นบาทฐานอยู่แล้วถูกไหม ก็เรียกว่ามีสัจธาตุที่ตั้งมาว่าจะไม่เกิด เข้าใจไหม เมื่อเขาได้เจอปราชญ์ผู้มีปัญญามาอธิบายนิดเดียวเขาก็แจ้งได้เลย ว่าทั้งหมดที่เขาเข้าใจมาทั้งหมดเขาคิดเอาเอง และที่รู้ที่เข้าใจอยู่นี้มันก็ไม่ใช่เรา เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ทุกข์ทั้งหลายไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง จงอย่าทุกข์กับสิ่งใดจงอย่ายึดในสิ่งใด เพราะทุกอาการมันเป็นเพียงอาการของธรรมชาติที่พวยพุ่งออกมาจากธาตุบริสุทธิ์แล้วก็สลาย เราจะไปเอาอะไรกับอาการที่พวยพุ่งออกมาเพื่อสลายอย่างนั้นเหมือนลมปากที่มันพวยพุ่งออกมาแล้วก็หายไป เราจะไปยึดอะไรกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนเหล่านี้ จิตตสังขารหรือความคิดนึกอารมณ์อาการรู้ก็เป็นฉันนั้น เมื่อได้ฟังธรรมข้อนี้ย่อมโพล่งต่อธาตุบริสุทธิ์ตอนนี้ พวกเราอาจจะเรียกว่าเป็นแบบ อุคติตันยูเป็นผู้ที่บรรลุธรรมโดยฉับพลัน พวกเราจะเรียกว่าเป็นบัวกลุ่มหนึ่ง พระอาจารย์อยากจะบอกว่า พวกเราทุกคนมีจิตมีธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เสมอกันเป็นเนื้อเดียวกันด้วยเป็นพี่น้องกันด้วย พวกเราทุกคนแจ้งต่อจิตต่อธาตุชีวิตอันบริสุทธิ์ได้เท่ากันหมด อย่าแบ่งแยกว่าเป็นอะไรเลย จงตั้งสัจจะซะน้อมฟังซะ ว่าเราจะรู้แจ้งจิตให้ได้เราจะไม่โง่ยึดอาการปรุงแต่งใดๆอีกต่อไป นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งเรา เมื่อแจ้งแล้วจะทำหน้าที่ประกาศความรู้นี้แก่นธรรมนี้ให้กับทุกคนบนโลกใบนี้ จะพาดวงจิตทั่วสากลอนันตจักรวาลพ้นจากวัฏฏะทั้งหมด เพราะนี่คือชาติสุดท้ายแห่งเรา พวกเราว่างงดงามไหมแบบนี้ และนี่คือคำตอบของคำถาม สาธุ